โอเคครับผมขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับผมสล็อตlive นะผมเออและตอนนี้เราอยู่ในเกมของ Fortune Ox นะวันนี้พกทุนมาที่ สองพัน บาทนะผมก่อนที่จะเข้ารับชมคลิปกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะเป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะและเช่นเคยครับผมรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะมาครับผมวันนี้มาที่ทุน สองพัน บาทนะเดี๋ยวใส่แม่งปับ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 ตู้หมดโตด <laughs> โอเคผมมาเดี๋ยวเราเริ่มมาที่เท่าไหร่ดีเอ่ยดูเชิงก่อนสามบาทนะผมไปเริ่มที่สามบาทดูเชิงก่อนละกัน <laughs> มาดิ มาดิขอลั่นมาดอกหนึ่งเดี๋ยวผมขึ้น bet เลยขึ้นแม่งเลยละกันนะเออขึ้นมา bet สี่ก่อนนะผม ดูเซิงนะเดี๋ยวถ้าผมเดี๋ยวผมจะขึ้น bet หลักสิบนะผมเล่น bet หลักสิบนะวันนี้ไม่รีบไม่รีบ โอ้ยหมาสีแมมเงยเนาะ โอเคดูเซิงก่อนนะผมเดี๋ยวค่อยขึ้นอ่ะขึ้นไปเรื่อยๆนะผมขึ้นไปเรื่อยๆนะดูเซิงเรื่อยๆว้ายแมงอุ้ย วิธีเล่นนะต้องใจเย็นๆใจเย็นๆนะผมเออต้องค่อยๆเล่นนะค่อยๆไหลขึ้นไปทีละ bet ทีละ bet ทีละ bet นะ เขาเรียก step กันหลาย bet นะผมเออ มา มาดิ โอ้ยคนแมมเงยนะ เออมาหน่อยมาหน่อยขี่ใช้มาสิเดี๋ยว มาขึ้น bet เลยละกันนะผมค่อยๆขึ้นไปนะถ้ากดแล้วมันเงียบแนะนำให้ขึ้นดีกว่านะเออกดเดิมๆยังไงก็ไม่แตกหรอกเชื่อผมเด้เออวันนี้ขอสองเท่าตัวลึกลึกอืมลึก <laughs> วันนี้ทุนมาที่สองพันบาทนะผมผมแนะนำนะถ้าเกมเป็นเชิงอย่างนี้นะถ้าแบบกดไม่มากดไม่มาสักพักเนี่ยลองขึ้นขึ้นลงลงดูนะผมเออเนี่ยดอกแรกมาแล้วผมเท่าไหร่โอเคกำไรอยู่ กดขึ้นลงขึ้นลง bet นะผมขึ้นลงขึ้นลง bet เรื่อยๆนะเวลาเล่นนะผมแนะนำเลย โอ้โหจะบอกมาดอกเดียวเราเงียบกิ๊บไม่เอานะมาผมขึ้นที่เจ็ดสี่สิบแล้วไปครับผม auto สิบรอบจัดมา มาเซิงมันมาละมันว้ายแม่งเอ้ย อะไรครับเนี่ย บ้าหรือเปล่า โอ้โห โอ้แม่งทำเกินไป ว่ะโอ้โหดูดิ ทำไมถึงทำกับฉันได้ เอาละเออจังหวะนี้เงียบกริบนะผมเออ สักครู่นะ ขอคำนวณคำนวณพีทาโกรัสก่อนว้ายโดดมาโดดมาโดดมาโดดเลยครับผมมาแล้ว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 ว้ายบ่เอาเด้อบ่เอาเด้อสูเออถ้าสกิดเดินช่องนี้นี่ร้อง เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ยะ โอ้ ขอดีๆพี่อัน โอ้พี่อันไม่เอาเด้อพี่อัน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 ว้ายได้อยู่ครับผมบ้านนี้ก็เต็มเลยครับผม โอ้โห เต็มเลยครับผม เออโอเค big win มาที่หนึ่งพันสองร้อยบาทนะผมกำไรอยู่เด้อกำไรอยู่เด้อทำเป็นเล่นเด้อ กำไรมาพันหนึ่งนะผมโดยประมาณนะ ถามว่าไปต่อไหมไปต่ออยู่ละระดับนี้ละ มาดิ มา โอ้โห เกินมาเลยเปล่า เกินมาเลยเปล่า โอ้ยเนาะคนแมมไงสิขึ้นหรือลงดีเนาะบัดที่นี่ ถ้ามีเสียงลมเข้าขออภัยนะผมช่วงนี้ร้อนอ่ะ <laughs> ร้อนเงิน <laughs> ไปครับผมขึ้นสับเบ็ดเล่นไปหนึ่งทีสับเบ็ดหลอก โอ้ เกินบาเมา เกินไปเกินปุยมุยเออเกินปุยมุยโอ้โหคนแมว <laughs> อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วอม รักดอกจิงยอกเล่นมาดิขึ้นสองร้อยแม่เลยครับผมไปอีกรอบหนึ่งว่ายังไง มาดิ มาดิว้ายมาแล้วมาแล้วมาแล้วอัดโดดแล้วครับผมมา มาสิขอแน่นๆได้อะ แน่นๆได้เออโอ้ยไปสองร้อยเลยนะเฮ้ยเพี้ยน อย่าหาทำด้วยอย่างงี้ ว้ายมานี่มาเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเต็มเลยครับผมแม่งได้ตัวถูก เฮ้ยแต่ก็ได้กำไรอยู่นะผมสองเอ้ยสามเท่าตัวนะได้กำไรอยู่เออ ได้กำไรอยู่นะ โอเคได้อยู่ ไม่ไปต่อแล้วรู้สึกเกมจะแข็งนะวันนี้รู้สึกเกมจะค่อนข้างแข็งนะผม เออเลิกดีกว่านะโอเคครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมและเช่นเคยครับผมอย่าลืมนะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะมุย